เลยครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์ครับ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวย เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับ ทั้งหมดเนี่ยหลักๆเก้าคู่นะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่องทีวีนะครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ สี่ คู่ว่ามีใครกันบ้างครับ เปิดหัวด้วยมวยเวทเล็กๆครับ ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่พบกับเจ้าเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อย ตามกระดานในร้อยปอนด์นะครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยต่อยกัน สี่สิบห้า กับ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ ก็ดาวเด่นในต่อน้ำหนักให้ ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นเจ้าประเสริฐชัยปืนรัตนาครับ พบกับเจ้าออโต้บูมเหล็กเซียนครับ เวทพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สามรองคู่เอกครับ มีการต่อน้ำหนักกัน สอง ปอนด์นะครับ ตัวเล็กต่อตัวใหญ่นะครับ เพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ครับ พบกับเจ้าวันเผด็จเกียรติเขาน้อยครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ สอง ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับ สไนเปอร์สอสศิวัฒน์ครับ พบกับเจ้ากำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ มีโอกาสสกอร์ต่ำทำงานทั้งคู่เลยคู่นี้ประเภทอาวุธคมมากๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเลยราคาครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ครับ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เรทราคาตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับ รอสายๆสัก สิบ โมง ถ้าเรทเปิดเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตลงให้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์น้ำหนักสอบ แล้วก็ข้อมูลนักมวยทั้งสี่ท่านไปก่อนนะครับเอาสี่คู่ไปก่อนนะครับ คู่แรกครับ ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่พบกับเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะ วันนี้ใช้สีเสื้อเป็นสิทธิ์เสียเจ๋งนายกไกลสะไกลลานครับ คู่นี้เวทพิกัด สี่สิบห้า กับ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลครับ ฝ่ายแดงต่อให้ ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับ ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับ มวยวัย สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร มวยกรุงเทพมหานครครับ ซ้อมอยู่ที่ลูกบ้านใหญ่ครับ ก็สมัยก่อนก็สีเสื้อเดิมๆก็น่าจะเป็นสอเดชาพันธ์นะตัวเนี้ย ดาวเด่นสอเดชาพันธ์เดิมอ่ะ พื้นเพเป็นมวยเข่าครับ เข่าครบเครื่องเลยเล่นฝีมือได้ จังหวะวงนอก ดักเตะ ดักต่อย ดักแทง ส่วนวงในก็เหนียวหนึบ สมัยก่อนต่อยสองพักสองนาทีตลอดนะ ดีจีก็แชมป์ของ ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รุ่น สี่สิบสี่ กิโลนะ ตัวเนี้ยถือว่าสดมากๆนะครับ ช่วงหลังนี่น้องเขาสดมาก ช่วงนี้ก็ถือว่า สดเหลือหลายครับ สี่ห้า ไฟต์นี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ มีชนะคะแนนเจ้าเฮงเฮงอวันเชิดครับที่ตะวันนาครับต่อยสองพักสองนาทีนะครับแล้วก็ชนะก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันครับที่ตะวันนาครับชนะยกที่สี่ภูดาว เอ็น เอฟ ลูกสวนที่ตะวันนาครับยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาไฟชิงแชมป์สี่สิบสี่กิโลของศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ คู่ชกเป็นเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะหรือว่าสิทธิ์นายกเจ๋งไกลลานครับหรือว่าเจ้าบ้านดอนเล็กสิทธิ์คุณมะ มวยตัวนี้เนี่ย พื้นเพเนี่ย เป็นมวยจากจังหวัดอุดรครับซ้อมอยู่ที่ระยองนะครับที่สิทธิ์คุณมะสิบสี่ปีเช่นกันหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรได้ลอยกว่านิดๆครับเป็นมวยขวาครับฝีมือจัดจุกจิกชกยากครับคู่นี้คู่ขี้สูสีเลยทรงดีฝีมือความเป็นมวยหลากหลายมากเจ้าเพชรชงหมิงตัวนี้ สดเหมือนกัน หกเจ็ด ไฟต์นี่ชนะรวดเลยนะครับ ชนะสิงห์น้อยสิทธิ์ประไพรครับที่รังสิต ชนะโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยที่รังสิต ล่าสุดไปต่อยชิงแชมป์ที่จังหวัดโคราชนะครับชนะคะแนนเจ้ากะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงษ์มา สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับโอ้โหถือว่าคู่ขี้มากๆเลย คู่ขี้เบียดมากๆนะคู่นี้ดาวเด่นเนี่ยมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธเนี่ยหลากหลายครบเครื่องคล่องจังหวะตีนอกก็ลุ้นได้ส่วนวงในก็เหนียวหนึบ แต่ถ้าดูกันลึกๆแล้วถ้าพูดถึงความเป็นมวยลูกจุกจิกความไวเชิงชกฝีมือเนี่ยเพชรชงหมิงตัวนี้จัดมากๆแต่ว่าการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยจะเป็นรองเจ้าดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับดาวเด่นตัวนี้กระดูกการผ่านมวยดีกว่าต่อยในเมืองกรุงชื่อชั้นในเมืองกรุงดูจะได้เปรียบนะครับ คือ เพชรชงหมิงตัวเนี้ยชุดเดียวกับพวกก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันน่ะมวยชุดอ่าสมัยก่อนก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีต่อยศึกมวยมันสนั่นเมืองมาก่อนอ่ะส่วนเจ้าดาวเด่นตัวนี้ต่อยอยู่ในศึกในสายของพลังใหม่ตลอดเลยนะต่อยที่อ้อมน้อยต่อยมวยไทยพันธมิตรต่อยที่ตะวันนาเนี่ยเป็นประจำชุดเดียวกับเจ้านานินโยพวกเนี้ยนานินโยสอบุญมิลิตเนี่ย พวกพลอยเงิน พวกเอ่อ ใครอะชุดภูดาวภูดาวก็กระดูกดีนะ ก็ถือว่าการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยต่อยมาประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ไฟท์ครับส่วนเพชรชงหมิงเนี่ยต่อยมาประมาณสักสามสิบกว่าไฟท์คู่นี้ต้นๆเนี่ยผมมองว่าคู่ขี้นะต้นๆคู่ขี้น่าจะเบียดไปมาแต่ถ้าเสียดสีปะทะกันไปแล้วไปปลายเนี่ยเกมระยะยาวๆวงในเนี่ยดาวเด่นตัวนี้เขาจะดีกว่านะครับก็ส่วนตัววันนี้ผมชอบที่เจ้าดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะ เวทน้ำหนักเนี่ยอาจจะเป็นรองนิดนึงเพราะว่า น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย เพชรจงหมิงนี่เขาใหญ่กว่าเพชรจงหมิงเขาใหญ่กว่าใหญ่กว่าประมาณสัก สามสี่ กิโลแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักอีก ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับดาวเด่นเนี่ยเบียดพิกัดเนี่ยไฟนี้เนี่ยต่อย สี่สิบห้า เลยนะ ต่อยสี่สิบห้าเลยปกติน้องเขาต่อยแค่สี่สิบสาม สี่สิบสี่กิโลวันนี้ก็ถือว่าปล่อยขึ้นมาแต่ก็ยังว่าครับเด็กมันโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะส่วนตัวผมก็ยังชอบที่ดาวเด่นลูกปั้นใหญ่ครับต้นๆคู่ขี้นะถือว่ากินกันยากเบียดเลยอ่ะสามยกแต่ว่าเสียสีกันไปเนี่ยผมมองว่าแพ้นอกยังมีในครับดาวเด่นจะชนะเจ้าเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะ ส่วนคู่ต่อมาครับประเสริฐชัยปืนรัตนาพบกับออโต้บูมเด็กเซียนคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์อ่ะผมลืมแจ้งน้ำหนักไปเมื่อเช้า คู่แรกนะครับฝ่ายแดงเนี่ยมาลด ศูนย์จุดหก กิโลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมาลด อ่า ศูนย์จุดห้า กิโลครับก็ถือว่าลดพอๆกันแหละ ส่วนคู่ต่อมาครับประเสริฐชัยปืนรัตนาครับพบกับเจ้าออโต้บูมเด็กเซียนครับร้อย ร้อยหนึ่งปอนด์นะครับฝ่ายแดงเนี่ยประเสริฐชัยปืนรัตนาหรือว่าปอประกิตยิมชห้าพยัคฆ์ตัวเดียวกันนะครับ มวยตัวนี้ก็ ประเสริฐชัยตัวนี้ก็ต่อยมานานแล้วนะครับ ก็อยู่ในชุดของมวยเด็กเหมือนกันนี่แหละสี่สิบห้าสิบไฟต์ส่วนเจ้าออโต้เนี่ยน่าจะประมาณทั้งยี่สิบกว่าไฟต์ ประเสริฐชัยครับสิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบสามจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ศรีสะเกษที่ปอประกิตยิมครับประเสริฐชัยปืนรัตนาประเสริฐชัยปอประ ปอประกิตยิมหรือว่าแสบสิทธิ์พ่อโดมวยซ้ายฝีมือครับตัวเนี้ยครบเครื่องเลยนอกได้ในดีเชิงชกฉลาดมีทั้งนอกมีทั้งในตีนอกเลยเตะซ้ายส่วนวงในก็เหนียวหนึบครับเจ้าประเสริฐชัยตัวนี้ สามไฟหลังสุดมีแพ้ชิคาระสวนอาหารปีกไม้ที่กองทัพอากาศครับชนะน็อกยกที่สี่ครับเจ้าพลอยเงินอาจศึกมวยไทยที่ตะวันนาชนะยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยที่ตะวันนาครับสิบแปด สิงหาที่ผ่านมา คู่ชกออโต้บูมเด็กเซียน มวยจากจังหวัดอุดรครับซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนที่นนทบุรีครับตัวนี้ก็ อยู่ใน เขาเรียกว่าสิบแปดปีครับเป็นรุ่นพี่นะแต่ว่าต่อยมวยมาน้อยกว่าเป็นมวยขวาทรงสไตล์เข่าเหมือนกันนะเตะต่อยนำปั้มตีครับเจ้าออโต้ตัวนี้ สามไฟหลังสุดมีชนะปูลมเกียรติอำนาจที่นครปฐมครับและก็มาแพ้สยบเพชรสอสศิวัฒน์ที่ตะวันนาแพ้นอกยกห้าสยบเพชรที่ตะวันนาครับยี่สิบสองกันยาที่ผ่านมา ออโต้หลังๆนี่ก็โดนไม่ได้นะเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยประเสริฐชัยเนี่ยจะดีกว่านะ คู่นี้ตามข้อมูลเนี่ยเคยเจอชิคาระมาด้วยกันทั้งคู่นะเคยเจอชิคาระมาด้วยกันทั้งคู่แพ้ชิคาระมาด้วยกันทั้งคู่อ่ะแพ้จังหวะตีนนอกแพ้จังหวะนอกครับคู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงเข่าชนเข่าก็ ก็ได้นะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยพื้นเพเป็นมวยเข่า ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อเช้ามา ร้อยจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ครับส่วนเจ้าออโต้มาลด ศูนย์จุดหก คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับ ตีนนอกเนี่ยคู่ขี้สูสีส่วนเจ้าประเสริฐชัยเนี่ยตีนซ้ายจะจัดกว่าหน่อย ส่วนเจ้าออโต้เนี่ยก็ช่วงหลังก็โดนไม่ได้ครับสภาพร่างกายเนี่ยเวลาโดนหนักๆแรงๆมียุบมีแผ่วเหมือนกันทรงมวยเนี่ยถ้าพูดถึงลูกแข็งแรงเนี่ยผมมองว่าเจ้าประเสริฐชัยเนี่ยจะดีกว่าคู่นี้ผมชอบประเสริฐชัยนะผมดูว่าต้นๆตีนซ้ายไปก่อนครับส่วนวงในวันนี้ผมก็มองว่าของเดิมๆน้องเขาเป็นมวยเข่าอยู่แล้วไม่น่าจะเสียเปรียบเจ้าออโต้วันนี้ผมมองว่านอกในดีกว่านะจะชนะออโต้บูมเด็กเซียนครับ คู่รองครับตัวเล็กต่อตัวใหญ่ครับเพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์พบกับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับก็ถือว่าโอ้โหเพชรต่วนเป๋เนี่ยต่อยกับใครเนี่ยต้องต่อน้ำหนักตลอดเลยทั้งต่อน้ำหนักทั้งต่อรูปร่างนะ เพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์ครับก็โอ้โหประเภท อ่าจะว่าไงอ่ะเสกสรรบวกยอดเหล็กเพชรเหรอทรงสไตล์ ทรงทรงทรงทั้งคู่อ่ะบวกกันเอายอดเสกสรรกับยอดเหล็กเพชรมาบวกกันเลยเจ้าเพชรต่วนเป๋ตัวเนี้ย ประเภทเด็กดองครับยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรครับมวยจากเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์ ชุดเดียวกับด่วนเก้าเก้าอ่ะสมัยก่อนเนี่ยมาต่อยกันที่อ้อมน้อยช่องสามเนี่ยโอ้โหโคตรมันเลยคู่เนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะต่อยกันได้แล้วเพราะว่าเวทน้ำหนักเนี่ยน่าจะไม่ได้เสียกันนะ เจ้า เพชรต่วนเป๋ตัวนี้ก็สายสจโต้งปาจีนอบตหนองยางทอยเสน่ห์ลักทัวตัวเดียวกันนั่นแหละครับก็ประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในล็อกรัดมัดตีเหนียวมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าส่วนมากเนี่ยน้องก็จะชอบเข้าไปเดินปั้มในนะเดินปั้มเดินค้ำเขาเรียกว่าเดินอาศัยลูกแข็งแรงไปล็อกไปโหนให้คู่ชกหมดแรงอ่ะส่วนจังหวะตีนอกถ้าวันไหนมาเดินเตะขาก็ลุ้นได้ แพ้ตาลเดี่ยวปอประวิตรที่อ้อมน้อยชนะเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายที่ตะวันนาล่าสุดพลิกแพ้หยกเพชรฉจรบุญที่ตะวันนาครับสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาหมดแรงครับไฟล่าสุดหมดแรงต้นๆนี่สู้ดีมากแต่ว่าเบียดเสียสีไปวันนั้นหยกเพชรดีกว่า ส่วนคู่ชกครับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยหรือว่ากาแฟวัวชนคนสู้ครับตัวนี้ก็ มวยจากจังหวัดสตูลสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สูงยาวกว่าชัดเจนครับ ซ้อมอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับที่เกียรติเขาน้อยฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีได้ใหญ่นะครับ ได้สูงได้ลอย แพ้นอกยกสี่เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่ราชดำเนินเสมอประตักทองคำซินบีมวยไทยที่ตะวันนาชนะประตักทองคำซินบีมวยไทยที่ตะวันนาเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา ไปดูน้ำหนักสอบช่วงเช้าครับฝ่ายแดงครับเพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์ครับหนึ่งร้อยแปดครับมาหนึ่งร้อยเก้าครับลดน้ำหนักเหยียบตาชั่งสองรอบ ลดครั้งแรกเหลือ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ครั้งสุดท้ายได้หนึ่งร้อยแปดเท่าพิกัดครับส่วนเจ้าวันประเด็จมา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ครับต้นๆยังไงก็น่าลุ้นไปที่เจ้าเพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์ก่อนลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้กดไม่ลงวงในในของเดิมๆเพชรต่วนเป๋เขาก็ไม่แพ้มวยเข่าหรอก เรื่องธาตุทรหดเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยผมมองว่าเพชรต่วนเป๋ตัวนี้ดูดีกว่าจะชนะเจ้า วันเผด็จเกียรติเขาน้อยครับมีโอกาสหยิบสดสูงมากๆนะคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมาครับเป็นคู่เอกประจำรายการนะครับสไนเปอร์สอศศิวัฒน์พบกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์สไนเปอร์สอศศิวัฒน์สไนเปอร์ตัวนี้ก็มวยวัยสิบห้าปีจากกรุงเทพมหานครหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับส่วนสูงซ้อมอยู่ที่สอศศิวัฒน์ครับเป็นมวยประเภทเข่าครบเครื่องบูดุดันฟอร์มสดช่วงหลังนี่อาวุธมวยหลากหลายมากๆน่าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมดี ชนะหยกไทย หยกขาวแสนชัยที่ตะวันนา และก็มาชนะนอกยกสามซามีแก้วสำลิดที่แก้วที่ตะวันนาครับ ชนะนอกยกที่สี่ภูผา ต่อ บี เอส มวยไทยที่ตะวันนาหกตุลาคมที่ผ่านมา เจ็ดแปด ไฟเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเจ้าสไนเปอร์สดเหลือหลายครับ ส่วนคู่ชกกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ครับมวยจากจังหวัดสระแก้วนะครับตัวนี้อายุ สิบหก ปีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่สระบุรีที่สวนอาหารปีกไม้มวยขวาครบเครื่องครับประเภทนอกได้ในดีครับก็ประเภทสดเหมือนกัน มีชนะนอกยกที่สามเจ้า เสือสยามแก้วสำลิดที่ราชดำเนินเสมอโล่ทองกัวในเมืองยิมที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้โล่ทองกัวในเมืองยิมที่ราชดำเนิน สดมา ห้า หก เจ็ด ไฟนะครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้เจ้าโล่ทองแค่ไฟเดียวนะครับก็ถือว่าคู่คี่สูสีมากๆนะครับคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกำปั้นทองเนี่ยก็ตามชื่อแหละเป็นมวยหมัดต้นๆเนี่ยลุ้นได้ส่วนเจ้าสไนเปอร์ตัวนี้ก็เชิงไม่สนนะประเภทต่อยนำปั้มตีดูดุดันหัวใจดีคือคู่นี้เนี่ย ไปดูน้ำหนักสอบก่อนหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ฝ่ายแดงครับหนึ่งร้อยสามสิบหกมา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสอง ส่วนเจ้ากำปั้นทองมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับลดไปสองปอนด์ก็ถือว่าลดได้นะ รอบสุดท้ายเนี่ย ศูนย์จุดแปด อาจจะตึงๆหน่อยแต่ก็ยังลดได้คู่นี้ต้นๆกำปั้นทองลุ้นหมัดได้กดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินไปแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ระยะยาวๆเนี่ยจังหวะวงในแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าทนหดเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยเจ้าสไนเปอร์ดูดีกว่าที่สำคัญหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมสอศศิวัฒน์ในตัวเงินเขาแรงเล่นทีโอ้โหหลายล้านคู่นี้ไปที่สไนเปอร์ครับต้นๆเนี่ยหนักแรงทุกลูกแล้วก็วงในเนี่ยดูดีกว่าครับไม่พลาดโดนหมัดกำปั้นทองล่วงไปก่อน สี่ห้า ยังไงก็ดีกว่าครับจะชนะกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านครับสามดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์เล็กกว่าหน่อยแต่ว่าหนักแรงกว่าครับประเภทหัวจิตหัวใจดีกว่านอกเนี่ยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดคือถ้าแพ้นอกในวงในประเภทล็อกคอประเภทโหนคอเอาลูกแข็งแรงเข้าปะทะเอาทำให้คู่ชกยุบย่นให้ได้อะผมมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้มีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำสูงมากๆสองปอนด์ไม่น่าจะมีผลนะ ส่วนห้าดาววันนี้ผมชอบที่เจ้าสไนเปอร์นะ หนึ่งเลยคือผมชอบหน้าเสือชอบบรรยากาศชอบตัวเงินเขาคือชุดนี้เขาเขาทำมาเล่นอยู่แล้วตัวเงินเขาแรงครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเช้าเนี่ยกำปั้นทองลดเยอะ เป็นมวยหมัดต้นๆลุ้นได้แต่ว่า สี่ห้า เบียดปะทะกันไปแล้วตัวเองลดเยอะด้วยไม่น่าจะต้านเจ้าสไนเปอร์อยู่นะครับชอบที่สไนเปอร์ครับเป็นมวยชอบห้าดาวประจำรายการสี่คู่ในรายการครับคู่แรกผมชอบไปที่เจ้า ดาวเด่น ลูกบ้านใหญ่ คู่ที่สองชอบไปที่เจ้าประเสริฐชัยปืนรัตนาครับ คู่รองชอบเป็นตนเปชอห้าพยัคฆ์คู่เอกชอบที่สไนเปอร์สอสศิวัตรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ชอบเหมือนกันก็ตามเห็นต่างก็สวนกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลกันและกันครับ เอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่านก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ จากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ